ไม่ปลื้ม
นี่ลูก
เดี๋ยวนะ
นี่มัน
ไม่เล่ครับ
น้องมาตรงนี้ก่อนหรือไม่ปลื้มแป๊บเดียวนะคะ
นี่ชาวบ้านที่นี่เรียกท่าไรไรอะค่ะนี่ใต้ไรก็เรียก
ท่าไร
ห้าทุกวันเลยนะ
โอ้ยไปได้โอ้ยเอาไว้เข้าที่ไว้
เมกาเมกา
อ๋อเดี๋ยวบืนได้
อันใดสักกิโลได้หนู
กินอะไรกล้องได้เลยครับถ้าอะไรสดๆจากตองอ่าตองกล้องก็อยากกล้องบ้านเรากล้องยี่ลูกจางครับ สดๆกับดำเอาได้เลยครับ
บอกกันเลยบอกไม่ใจใจยากเลย
เดี๋ยวนะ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 นี่นี่ใช่นี่ไปห้างเหล็กป่าได้ยังคะ
ไปช่วงเช้าเลย
ไปตั้งแต่ป่าได้ยังคะ
กี่โมงได้
หกโมงกว่า
อืมถึงใช้เวลากี่ชั่วโมงนี่ได้มาเท่านี้
ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ค่ะ นี่ได้ตั้งแต่ใดๆอะคะ
สามสิบโลนะ
อ๋อแล้วถึงอืมมันต้องดำลึกกันนะเนี่ยไม่ลึก
ช่วงน้ำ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 เยอะอยู่นี่มันไม่ลึก
ค่ะ
ที่จะมีอยู่สู้หมดเลย
แล้วว่าได้ทุกวัน
ทุกวันถ้าน้ำตายน้ำมันลึกแต่ว่าไม่ไกลถึงเหรอ
ถึงเราตรงว่าเราตรงว่าช่วงไหนอะคะ
ช่วงน้ำแห้งๆนี่ช่วงน้ำ
ช่วงน้ำลง
ตัวน้ำขึ้นมานี่มันออกไม่ไกลถึงเลยนะ
อ๋อค่ะ
คนก็จะละ
อ๋อเหรอคะอืมแล้วถึงนี่วันหนึ่งได้ประมาณกิโลได้อะคะ
สามสิบโลสี่สิบโลบางทีก็ไม่กล้าออกมาแต่บางทีช่วงนี้มันก็หน่อยละกันแล้ว
โลต่อได้อะคะโลต่อได้อะคะ
สามสิบมั่งสามสิบมั่ง
ส่งในส่วนใหญ่
ไม่กล้ามารับ
อ๋อค่ะอืมมีแต่ได้กับค่าไม่พอนี่นะค่ะ
นานในช่วงเดือนได้มี
ช่วงเดือนได้มั้งอะคะเตี๋ย
ช่วงเดือนนี้นะ
ค่ะ
ช่วงต้นปีเออกุมภาพันธ์
ส่วนมากทีนี้มันจะมีเกือบตั้งปี
อ๋อมีเกือบตั้งปีนะ
มีมีตั้งปีอะคะ
ช่วงฝนตกแน่นๆก็หลังที่คาดไม่กี่วันประมาณสิบวันยี่สิบวันช่วงนั้น
อ๋ออะไร
ครับเพราะว่าพ้นแรงแล้วเก้าวันสิบวันก็มันงอกแล้ว
อ๋อค่ะมันขึ้นเองตามธรรมชาตินี่นะค่ะน้อง
บางทีเขาบางแห่งเขาว่าอนุรักษ์ได้แต่บางแห่งเขาไม่อนุรักษ์มันมันไม่ตีอนุรักษ์ใช่ใช่นี่โปรว่าเพราะว่ามันเก๋ก็คือมันตายมันไม่เกินสิบวันมันจะตายมันงอกไม่แล้ว
ค่ะนี่ป้าไปตำปลือได้มั้ง
ส่วนมากจะทำกับน้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนมากก็ทำกับน้ำจิ้มว่างนี่น้ำกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจุบกะปิ
ค่ะค่ะ
บางถือเปลือกคะ
เออได้ได้ได้ไหมปลือ
ไม่ตันแล้ว
อายา ในมาแลกเก๋ๆอีตี
เอาก็ล่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่คนนี้ทุกวันเลย
ไม่ใช่พูดละพูดนาน
อ่ะทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันเลยครับ
ได้ไหมได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันครับ
วันหนึ่งกี่
สิบโลห้าสิบโลครับ
โอ้ ได้นุ่งได้ต่อได้แล้ว ตรงนี้ดำไหมนะ อ๋อดำเก๋นี่นะดำดำตื้นนี่เบอร์
น้ำตื้นน้ำประมาณจะมี
ได้น้ำลึกต่อด้วยอันนี้
จะมีเยอะ
โอ้
ได้โจแล้ว
แล้วคุณแล้ว
นี่น้ำหมูน้ำเดียมเอวนี่
น้ำตื้นน้ำตื้น
นี่ไหนสิคะ
ไม่ได้
โอ้
กองให้กองเลย
โอ้ไม่ไม่บางชูก็ได้บางชูก็ได้เออ
นี่นี่ของเอามานี่วะ
เออนี่ที่นี่ที่มึงอย่าตุ้มด้วยเลย
นี่กองสวย
ไอ้ยะ
นี่โลกี่บาทด้วย
สี่สิบ
โลสี่สิบบาท
ครับผม
นี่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 ดำนานแค่ไหนนี่ดำตอนนี้
อ๋อนี่ประมาณสิบห้านาที
อ๋อเหรอคะถึงถึงนี้ลงไปลึกแค่ไหนนั้นนั้นน้ำเทียมนั่นเอง
เตรียมสะดือครับ
เตรียมสะดือนี่กี่เมตร
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
อ๋อนี่อ่ะทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันเลยครับ
แล้วได้วันกี่โลได้นะ
วันสี่สิบโล
ช่วงไหนอะคะ
อันนี้นี่ครับนี่
อ๋อนั่นโอ้นั่นได้ไปไหนนั่นเร็วนี่มาที่บ้านอาทิเอง
อันนี้ครึ่งชั่วโมงเลยครับ
อ๋อนี่ครึ่งชั่วโมงเลย
ครับ
โอ้ดอยกันนอนนั่นเลยเนาะ โอ้ยร้อยอ่ะมามจัง ช่วงนี้มันเยอะหรือเปล่าคะ
เยอะครับช่วงนี้เยอะครับ
อ๋อมันมันมีเดือนเออปีนึงอะได้กี่หรอ
ปีได้ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนเดือนได้มาคะ
อ่าเริ่มจากช่วงยางพลัดใบครับ
อ๋อช่วงยางพลัดใบ
เลยไปประมาณห้าเดือนครับ
อ๋อค่ะ
ทุกวัน
นี่นี่เราห้ามมานานกี่เดือนแล้วนี่
ห้ามาประมาณช่วงเดือนกว่า
อ๋อค่ะ ได้ทุกวันเนาะช่วงไหนอะคะ
อ่าพอดีแม่กาก็มาที่บ้านครับ ถึงบ้านเลย
เขาขายง่ายไหมมีแต่ได้ขายหมดไหม
ประมาณวันนี้ก็ร้อยสิบโล
อ๋อค่ะ
วันช่วงโลร้อยสิบโล
ค่ะโลแต่ไหนนะคะ
สี่สิบครับ
โลสี่สิบอืมค่ะ ได้ได้ค่ะ ไหนไร
สุทัศน์สุทัศน์ครับ
ไหนไรนะ
สุทัศน์
สุทัศน์นามสกุลคะ
ยอมใหญ่ครับ
ยอมได้อายุเท่าไรแล้วคะ
กี่ปีนะ
อายุกี่ปีอะ
อายุ เลยหน้าตาไม่ไม่ยก
ดำดีลังกา เขาก็พกเสือกเรือไปเดียวอะอ๋อมันก็ว่าเดินไปตรงไหนเรือก็ตามไปตรงนั้น
ตามไป
ได้แล้วค่ะได้ได้ อ๋อหมายพายที่เนาะ
เรากลับไม่เป็นเลยแบบนี้
ว่าเขาก็เรียนรู้อยู่
ฮะ
ว่าเขาเรียนรู้
อ้าวบอกไหมเนาะ
พอได้คนเดือน
ปิดแล้ว
มันนักเก่ง
หน้าหวานแล้วมันนัก
รู้มาตั้งชื่อ
พบไหมแต่ว่าไม่ชุ่นจะไหม
ได้มาปีแล้วนี่
ได้ได้
ทุกคนก็ไปพูดได้แล้วเนาะ
ผมยอมแล้วเนาะโอ้แต่ทุ่นนกปี
อะไรนะคะ
ของเรานี่เป็นตีกล้องใจอยู่ตรงปี
ก็เรียกเอา
เดี๋ยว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 พื้นที่นี้
เกาะกลางครับ
เกาะอะไรนะคะ
เกาะกลางครับ
นี่มันพื้นที่ทักกว้างทักขนาดไหนได้ที่มี
ที่มีสาหร่ายนี่ครับ
ค่ะ
ว่าบ้องไม่ถูกหมังนั้น
โอ้นี่นี่มีเต็ม
ตัวเลย
บริเวณที่มี
บริเวณตัวเลย
เต็มหมดเลยนะ
ครับครับ
อืมค่ะ แสดงว่าน้ำอะไรน้ำน้ำเสียน้ำอะไรไม่มีเลยเลยนะแถวนี้
ไม่มีบ่ไม่มีบ่อกุ้งครับ
อ๋อค่ะ
คือน้ำจะจมบูรณ์เลยพื้นที่น้ำไม่เจี๊ยสาหร่ายก็กินกินร้อย
อ๋อแล้ว
ไม่ไม่จับ
อ๋อถ้าว่าทั้งหมดถ้าว่าพื้นที่ไหนที่มีบ่อบอลเอ่อบ่อกุ้งมันไม่มีเลย
ไม่อยู่กับ
อ๋อค่ะ
สาหร่ายจะไม่อยู่กับมันตายหมด
ค่ะเออดีจัง
นี่วันประมาณก็เก้าร้อยบาทกับต่อต่อลำ
ต่อลำมันนะแล้วทั้งหมดนี่ขี้ลำได้คะเดี๋ยวว่า
ประมาณสี่สิบลำได้ครับแต่วันนี้ออกไม่ออกไม่เยอะออกไม่หมด
อืมค่ะ
อเมริกาก็ไม่จ้างบางคนก็จ้างคนก็ไม่จ้างไม่มีออเดอร์ก็ก็ต้องหยุดก่อน
ค่ะเออได้เป็นพันเลยนะ
หรือกันนะ
ได้ได้นักการดำน้ำ
เวลาลูกมันปัดมันเรือมันไปได้เรือพี่
ไม่ได้ว่าเชือกกี่เรือลุดติดอยู่ตอนนี้คน
ดำแก่ยิดเดี๋ยวนี้เนาะแล้วก็ขึ้นมาหมอ
นี่มันดำได้ต่างวันไหมอ่ะหรือว่าต้องเป็นช่วง
เป็นช่วงครับพอน้ำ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 เต็มก็เอาไม่ถึงครับ
เออน้ำเต็มก็ไม่ถึง
ประมาณสี่ชั่วโมงครับ
อ๋อวันหนึ่งสี่ชั่วโมงเหรอคะช่วงน้ำลงเหรอคะ
ช่วงน้ำลงก็เอาได้แล้วครับ
อ๋อช่วงน้ำขึ้นก็ได้แป๊บๆกันเลยนะ
บางบางใกล้ไหมเราซื้ออีก
ใกล้ลงเลยนะวันนี้
ลองลำไม่เลยเรา
เรามาต้องปั่นละม้วย
พี่น้องเอาไปเลย
นะ
เดี๋ยวพี่น้องเอาไป
เอาก็ได้
โอ้ตีลังกากันแกนุกนัก
นี่ตีตั้งแต่ดำน้ำมาเอาเอาจุดมากันนะ
เออนี่เราอยู่ตั้งใจมากถ้าเรารู้ว่าน้ำลึกกว่านี้ได้น้ำเกินแค่นี้เราดำกันเราต้องลุกนะ
มุดรู้รู้ที่อยู่ในบ้านมีงี้ไงมาเดินเหมือนเอง
อ๋อเวลา
ช่วงเองใช่ไหม
ครับ
อ๋อช่วงน้ำเอง
ค้างเอาเกาะกลางนะ
ไม่อาจคลองเกาะค้างเออค่ะ
เกาะกลาง
เกาะกลางหาดคลองเกาะกลาง
ตรงนี้มู่ได้มู่ซ้ำบาวี
ตามอะไรที่ว่าเขาเขาเก็บมาจงเจ้ามันคุณ
นู่ขึ้นเตรียมนู่นแล้วนะเตรียมเกาะป่าของ
กับ เกาะป่าเตรียมช่องว่าเนี่ย
อ๋อ
ช่องว่าคือตามไหนอะ
ช่องว่าประมาณสามเมตร
ช่องว่าคืออะไรคะ
สามเมตร
สามเมตร
ที่ทุดลูกลูกตาตรงนี้นะ
ฮะลุงไหนเนี่ยนี่
โอเคเรือมาเอ็นนะเราไม่เอ็นคนเราหนูก็จอดเรือตุ้มไว้
เออ
เป็นประจำทุกวัน
ลงลงน้ำลงเรือนะไม่เกี่ยว
ได้พี่
แล้วเว้นปลอมนี่ผู้ใหญ่ไม่ลงนี่
ผู้ใหญ่ป่าหน้ากากกว่ากันผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลงเลยเดี๋ยวเอาป่าผู้ใหญ่ป่าทั่วเลย
ไปย่ำได้เอาในเรือตะกำโขนนี่
กันว่า
เอาใจกับ
วันนี้ขึ้นตาเดียวกัน
อืมตอนเช้าเรา ตอนเช้าเราไปทำบุญเราได้ทำน้ำพริกสาหร่ายเลย
เออมัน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 อ๋อวายตัวเจ้าตายจ้า
ไม่ตาย
อ๋อได้เหรอ
ไม่ได้กรองล่าง เนี่ยอากาศมันก้าวอยู่ใต้น้ำที่มันยดออกไปจากจากรากอยู่
อ๋อ
มันได้ได้ดูดซึมไปเลย
อ๋อนั่นเป็น
เราต้องปิดตุ้งให้แน่นไหม
ไม่ต้องปิดตุ้งแต่ได้ตุ้งก็ตายแล้ว
ก็คือได้ไปในหลังดัดเลย
ในหลังดัด
อ๋อ
หลัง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 ธรรมดานะหลังตรงข้อนะ
หลังเบียจางนั้น
ครับนั่นแหละ ซึ่งปิดปิดเลยเนี่ยเนี่ยปิดให้จนเรียนพื้น
เออวันก่อน เออ
บางคนก็ไปไหวไม่เป็นตายหมด
เออเพื่อนเอามาจากเอ่อจากแถวเล่มไส้นาตีกันตังเขาก็ใส่ลังกระดาษมาแบบนั้นเลยเราก็ต้องใส่แบบนั้น
ใจตามมันตัวกินหมดก่อนล้าง
ลูกเพียนชอบกินเขาชอบกิน
มันไปล้างหมดทีเดียวน้ำจืดกันมันตายหมดเลย
เราไม่ต้อง
เราไม่ได้เอาทุกมันลงเนาะ
เดี๋ยวไปยักตัวตรงนู้นได้นี่บ่น้ำมันตื้น
ครับเอาหายด้วยเอาได้เอาได้เร็วกัน
น้ำนุก
คุณจะดำน้ำไม่กล้าจริงๆเอาเอาน้ำลึกไม่ได้
อืม แต่ว่าลูกเล่เป้ได้เลย อืม
เราได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาก็เป็น กลุ่มท่องเที่ยว โดยชุมชนบ้านตุกอกลองยี่ลูกจาง
ค่ะ
ครับ ตั้งขึ้นมาเพราะว่าได้ออกโครงการสร้างตะปานเดินท่องเที่ยวตรงนั้นก็เลยสร้างต่อมาเรื่อยๆครับประมาณสามปี
ค่ะ
สามปีเลยก็ก็ดันให้เป็น ท่องเที่ยวโอท็อปนาวาวิถี
ค่ะ
ตัวเต้นกล้องอำเภอหาดสำราญครับ
ค่ะ ถึงเนี้ยเที่ยวอะไรมั่งคะจนว่ามาถึงเนี้ยมัน
สาหร่ายกามาดำน้ำดูท่าไรคนนกกับกวางองุ่นตีนาโอเกาะกลางตรงเนี้ยกับกับเดิน จมกูดินแต่กายรูปจางแต่เอาเวลาน้ำมันเองงั้น อยู่มันกระบวนจางวิ่งขึ้นป่า เจ็ดกระบวนจากกลางลงกลง ขึ้นไปหาควัง ครับต้นหมากา ตีเด็ดเด็ดมันก็มาดำน้ำดูท่าไรคนนก
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นสาหร่ายธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยครับเพราะ ในคลองของบ้านเรานี่มันปลด ก็อย่างไรเลย
ไม่ น้ำส้งน้ำเสีย
น้ำส้งน้ำเสียได้ไม่มีเลยครับมันธรรมชาติสุดๆปลาจะมีโลมาที่ชมพูขึ้นกินหญ้าทะเลประจำ ครับ
นี่แสดงว่าเหมือนสาหร่ายนี่นะคือแบบพามาชมพามาเที่ยวได้ชมวิธีได้แล้วพาไปค่ายได้เป็นอาชีพเสริมเลย
ครับเป็นต้นหมากาไม่ใจยึดเป็นอาชีพเสริมแล้วนะ
เออเป็นอาชีพ
นี้เป็นอาชีพหลักแล้วของชุมชน
ค่ะ
ครับเราก็มีเยอะ
ค่ะกี่ครัวเรือนได้คะแต่ว่าแบบเก็บกันเยอะเลย
โย
ต่างหมู่บ้าน
อ่าอยู่ในคลองนี่ก็ประมาณ
สักสามสิบสี่สิบหลัง
สามสี่สิบสามสี่สิบขึ้น ครับแต่ชุมชนทั้งหมดของในบ้านตุกอนี่ก็ อ่าปั่นปั่นเรือปั่นเรือคน
มีรายได้ทุกวันนะเนาะ
กับกาอยู่แต่ประมาณ สองร้อยห้าสิบครัวเรือน
ค่ะ
ครับเป็นหมู่บ้านใหญ่ไทย
ค่ะแสดงว่าตรงเนี้ยมันทรัพยากรสมบูรณ์พอดีมีรายได้ทุกวันเนาะ
มีรายได้ทุกวันครับ
ค่ะ
อ่าได้ตามออเดอร์สั่งแต่ช่วงหน้าแรงนะช่วงก้นตกกามันกาอย่าไม้ไปตามปกติ
ค่ะ
ครับเรามันจะออกหน้าแรง
ค่ะ
ครับ
นี่ก็อยู่ที่หลงช้างเหรอ ฮะ
อ่า
ก็
ที่ปลาครับ
ตกปูอะคะ
ตกปูเนี่ยไม่ได้ตกปู
อ๋อ ได้ไหมคะ ได้ปูไรคะ
ปูขี้ก้อยเหรอ
ปูอะไรนะเขาเรียก
ไม่ใช่ปู
ปูเล็กก้อย
ปูเล็กก้อยครับ
บนปูเหรอปูเล็กก้อยโยมัน
มัน
อ้อยเล็ก
ดำมาเลย
อ๋อใช่เลย อ๋อ
ไปรับจ้างบ้ามากันดิ
นี่มันเหมือนกันเลยค่ะกับปูนู้
ไปรับจ้างบ้ามากัน
ตึงป้าไปตำเปลือกอันนี้
ปอกเหนือก็
อ๋อปอกเหนือค่าย
ขายไก่ทอดกลางหลวงอาทิตย์
อ๋อพาชดค่ายชดก็ปลาตำเปลือกมั้งคะ
ไปต้ม
ปูเล็กไฟ ปูลักไฟหรือเล็กไฟ
ปูขี้ไฟ
ปูเล็กไฟ ค่ะเออได้ได้
ปูขี้ไก่
ปูขี้ไก่อ๋อค่ะ ได้มาไปค่าโลแต่ได้ตะไคร้
โลอาทิตย์
โลอาทิตย์อืมไข่ชดอะนะตึงตะปอกเนื้อเหรอคะ
ประมาณการร่องหอยอาทิตย์สาม
อ๋อนี่เออนั่นเลยนะคะจ่ายเยื่ออะไรอะคะ
จ่ายเยื่อบุกไก่ครับโครงไก่
อ๋อกลงไก่อืม เดี๋ยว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 
อีกครับเลยไหมนี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ก็กำลังยก โอ้ช่วยเหนียเลยเลยนะ มันนีบกันเนี่ยเนาะ
นี่เลยนี่ก็ไม่ตรงปูไม่มีปู
อ๋อค่ะ
ได้ไหมอ่า
โอ้ตัวเต้านู่นนะ อืม อันที่ว่าตัวใหญ่มาแล้วใช่ไหมปะนี่
ปูปูคิดไฟตัวกันนี่คือใหญ่เลย
อ๋อค่ะปูคิดไฟ
ตัวเป็นโลมีถึงโลมี
โอ้ แล้วแล้วแล้วบังไม่ไม่ไม่ตังปูดำเหรอคะไม่ดักปูดำเหรอ น้ำตาย
น้ำไม่ใหญ่น้ำไม่มาก
อ๋อหนูเออถ้าน้ำน้ำเยอะยันปูดำอ๋อเนี่ยนะมัน